จังหวัดมหาสารคามจัดพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงหมู่บ้านชุมชนต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2567 ค่ะ นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2567 และพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้กับผู้แทนหมู่บ้านชุมชนต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินโดยมีนายพงศักดิ์คณมะพัฒนาการจังหวัดมหาสารคามหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพัฒนาการอำเภอและประชาชนเข้าร่วมพิธีค่ะ
จังหวัดมหาสารคามมีหมู่บ้านและชุมชนที่เข้าร่วมเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินตั้งแต่ปี 2547 ถึง 2566 รวม 384 กองทุน และมีการดำเนินงานต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในปี 2567 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระปรเมน ขออภัยครับจากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีได้เสด็จพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินให้กับหมู่บ้านชุมชนต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินปี 2567 เมื่อวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดมหาสารคามได้รับพระราชทานเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินปี 2567 จำนวน 13 หมู่บ้านชุมชนครับ
ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนเกิดความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและตระหนักถึงความสำคัญของกระบวนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านด้วยกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อทำพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินและมอบพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้เป็นเงินขวัญถุงเป็นทุนตั้งต้นแห่งความดีงามของหมู่บ้านและชุมชนซึ่งถือเป็นสิริมงคลสูงสุดของประชาชนในหมู่บ้านและชุมชนค่ะ